สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับวันนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณด้านหลังนะครับเป็น หมู่บ้านรวมเก้านะครับในซอย พุทธมณฑล สายสองซอยสิบเอ็ดนะครับในเรื่องของการตรวจสุขภาพ หนึ่งล้านคนนะครับวันนี้นะครับทางโรงพยาบาลราชวิพัฒน์นะครับเราก็ได้มีการมาตั้งจุดให้บริการตรวจคัดกรองนะฮะสุขภาพให้กับ ซอยสิบเอ็ดนะครับก็ เดี๋ยวเหตุการณ์เป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่าเขาจัดกิจกรรมเป็นอย่างไรครับตามผมไปครับ
ครับครับต่อแถววัดความดันด้านโน้นเลยจ้า
ทุกคนนะหลังจากที่เจาะเลือดมาแล้วนะครับเราก็จะนำเอกสารแบบนี้นะครับเข้าไปที่เอ็กซเรย์นะครับก็ไปดูว่าเอ่อเอ็กซเรย์ยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการรายงานผลนะครับของอ่าในการตรวจนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการรายงานผลทางแอปพลิเคชันนะครับหมอกทมแล้วก็รายงานผลทางอ่า แอด หนึ่ง อาร์ พี พี นะครับของโรงพยาบาลราชวิพัฒน์นะครับสะดวกสบายนะครับ นะฮะอ่ะโอเคครับ มาสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อครับ
อ่ะ อ่าเป็นไงบ้างมาบริการให้ถึงที่บ้าน
โอ้โหดีมากเลยครับ
อ่าฮะ
เตรียมตัวตั้งแต่เช้า
อ่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานงดน้ำงดอาหารรอมาตรวจเลย
เหรอ โอเค
ครับดีมากจะได้ไม่ต้องไปที่อื่น
ใช่ครับ
ไกลๆเนาะโอเค
ฮะ แล้วก็เดี๋ยวรายงานผลผ่านผ่านแอปพลิเคชัน
อ่าดีครับเดี๋ยวไปสแกนก่อนยังไม่ได้สแกนครับ
อ่า ได้ครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณครับ
ในเกณฑ์ที่ควรจะเป็น ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันเป็นภาวะต่ำเออแต่ที่แก้ไขถูกวิธีคือกินอันนี้ก็พอชื่นใจแล้วก็ไปกินข้าว อืม กินข้าว หนึ่ง
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมในเรื่องของการตรวจคัดกรองสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และนี่คืออีกหนึ่งนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ หมดเวลาลงแล้วผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย